<coughs> มาลองกล้องใหม่กันเลย เรื่องของเรื่องคือเพิ่งได้กลับมากรุงเทพในรอบ สาม ปี เพราะก่อนหน้านี้ทำงานอยู่มาเลเซียนะครับ แล้วคือมันดีมาก จะบอกว่าราคาอาหารถูกมาก วันนี้มีโอกาสได้มาพักที่ Red Planet Bangkok อโศก ก็อยู่ที่สถานีอโศก ซึ่งตรงข้ามกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ มีโอกาสได้ไปเดินห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ตามคำแนะนำของอ่าพี่ยามข้างล่างนะครับ ตอนแรกแกบอกว่าราคาอาหารเนี่ย จะอยู่ที่ สี่สิบ บาท ซึ่งผมไม่เชื่อเลย แล้วก็พอมีโอกาสได้ไปนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แปลกใจมาก คือ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยอยู่กรุงเทพก็ เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนาะ ก็เคยกินที่ราคาประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้วในห้างบางห้างนะครับ ทั่วๆไป ก็กลับมารอบนี้ได้มีโอกาสไป ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ชั้น ห้า นะครับ ที่ฟู้ดคอร์ทของเขา ปรากฏว่าราคาอาหารเนี่ย เอ่อ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เหลือเชื่อมาก ซึ่งที่ปีนังเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยก็เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดลิง แปดลิงแล้วนะครับ ถ้าจะกินข้าวให้อิ่มเนาะ เป็นข้าวแกงทั่วๆไป อาจจะเป็นร้านแบบ Economy Rice สำหรับอาหารจีน หรือว่าถ้าเป็นอาหาร มาเลก็จะเป็นนาซิกันด้าหรือมามะช็อปอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีไก่อายำอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็มีไซโยโกบิส ก็ผักกาดผัดทั่วๆไป ก็อันนี้ก็จริงๆประมาณ สิบ กว่าลิงแล้วเนาะ โอเค ทีนี้ที่เทอร์มินอลเนี่ยวันนี้กินข้าวไข่เจียว กับแกงเนาะ ก็คือเป็นเมนู โปรดในในห้างนะครับ ก็ สี่สิบห้า บาท เหลือเชื่อมาก แล้วก็น้ำ ก็ ขวดละ เจ็ด บาทนะครับ น้ำดื่ม แล้วก็พวกชาเย็น พวกชามะนาวอะไรพวกนี้ก็ ยี่สิบ บาทต่อแก้ว ซึ่ง เอ่อ คุ้มจริงๆ คุ้มมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมีโอกาสได้ไปที่บ้านเก่าย่านลาดพร้าวนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปหนึ่งชั่วโมงกว่า ทีนี้ ในส่วนของตรงลาดพร้าวเนี่ย เอ่อ ตรงบิ๊กซีเลียบด่วนนะครับ มันจะมี ร้านแกงถุงเมื่อก่อนที่จะชอบกินอยู่เนาะ ก็เขาจะเอาแกงประจำวันเนี่ยที่เหลือจากการขายนะครับ มาแบ่งใส่ถุงมัดขายแยกต่างหาก ก็อยู่ที่ประมาณ เมื่อก่อนเมื่อสี่ปีที่แล้วเคยซื้อที่สิบห้าบาทเนาะ ตอนนี้กลับมา ลองทายซิว่าเท่าไหร่ อ่าเฉลยแล้วกันอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็ไม่ได้เป็นราคาที่รับได้นะครับ สมเหตุสมผลสำหรับอัตราเงินเฟ้อในหลายปีที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้ ร้านอื่นๆที่มาจัดบูธอยู่หน้าห้าง Imperial ลาดพร้าวเนี่ยยังขายราคาเดิมนะครับ เช่น ผัดไทยเนี่ยก็ยังห่อ ยี่สิบ ผักลวกก็ ชุดละ ห้าสิบ ได้ผักลวก ห้าอย่างนะครับ พอมาเจออย่างนี้เนาะ <laughs> ก็ ทำให้คิดได้ว่าจริงๆการใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้แย่ ซึ่งจริงๆก็เป็นความทรงจำความทรงจำที่ดีมาตลอดนะครับ ในส่วนของ เรื่องของกินเรื่องอาหารเนาะ แน่นอนที่ประเทศไทยเนี่ย เราสามารถหาอะไรกินได้ตลอดเวลา อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่มีวันหลับนะครับ ก็อ่าวันนี้มีโอกาสได้กิน <coughs> อ่าเข้าเซเว่นเนาะไปกินอาหารมื้อโปรด ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ก็เนื่องจากรีบเนาะรีบ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ไปนั่งหาร้านอาหาร ทีนี้มีร้านอยู่ร้านหนึ่งอยู่ที่ตรงหน้า Red Planet อโศกเนี่ยน่าสนใจมากเห็นคนกินแน่นตลอดทั้งวันเลย แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรกันแน่เนาะน่าจะชื่อสุดาโภชนาเดี๋ยว จะสิ่งที่พูดมาเนี่ยเดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ให้ดูนะครับ ตามที่อธิบายไปเนาะโอเค วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ